สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Murder Mystery 2 นะครับ วันนี้เราจะมาวิ่งหนีฆาตกรกัน ในเมื่อเราไม่ได้เป็นฆาตกรเราก็จะมาวิ่งหนีเขาแทน เย่ก่อนอื่นก็ตอนนี้เราอยู่ใน map แล้วนะ เพิ่งเข้า map มาก็ยังไม่รู้เลยใครเป็นฆาตกร โอ้โหแบบนี้สวยมากอะ่ะ สวยแบบสวยมาก แบบเหมือนอยู่ในโลกอนาคตเลย เฮ้ยเขายิงอะไรกันเมื่อกี้ มาวิ่งเก็บเหรียญไว้ก่อน ใช้ทำอะไรได้ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน เห็นเขาวิ่งเก็บกัน เข้าไปในห้องนี้ได้ไหม อะไรเนี่ย ชื่อคนเป็นออฟฟิศของใครเนี่ย น่าจะผู้สร้างแมปหรือเปล่า ชุดอย่างเท่มีเขากวางด้วยกำลังทำงานเลยเคร่งเครียดนะเนี่ย แล้วนี่ใครเป็นฆาตกรเนี่ย ยังไม่เจอคนเท่าไหร่เลย หายไปไหนหมด เฮ้ย เธอเป็นฆาตกรหรือเปล่า อันนี้นี่เราก็จะต้อง ถ้าเราเป็นคนเราก็จะต้องวิ่งหนีฆาตกรนะ ส่วนแล้วก็จะมีคนหนึ่งที่ว่าสามารถใช้ปืนยิงฆาตกรได้ ฆ่าฆาตกรให้ได้ แล้วคนคนนั้นใครน่ะ เป็นสายลับหรือเปล่า เขาเข้าไปทำอะไรนั้น ไม่แน่อาจจะเป็นสายลับที่แฝงตัวมาสืบก็ได้นะ ขึ้นไปชั้น2ดีกว่ามา มีอะไรบ้างชั้นนี้ ไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้เองเหรอ เป็นเหมือนนี่ที่นั่งจิบกาแฟนะ กระโดดไปตรงนั้นได้ไหมอุ๊ติดกำแพง เฮ้ย ไม่ใช่เพดาน เฮ้ย คนนี้ถือหมีวิ่ง เหมือนน่ากลัวเลยเนี่ย อะไรเนี่ย อ้าว อุ๊ย ใครยิงอะไรกัน เขายิงใครน่ะ นายยิงใคร เฮ้ย อันนี้เป็นเหมือนที่กระโดดขึ้นไปได้ มากระโดดดีกว่า โอ้ตก แล้วนี่ฆาตกรเขาอยู่ไหนเนี่ย ฆาตกรคือใคร เปิดเผยตัวมาสิ โอ้ตกอีกแล้ว อ้าว นั่น เฮ้ย เราไม่ใช่ฆาตกรจะมายิงเราทำไมเล่า อ้าว อ๋อ เป็นเชอริฟถูกฆ่าไปแล้ว รอบนี้ผมจะได้เป็น รอบนี้อยู่ในแมป น่าจะเป็นสำนักงานออฟฟิศนะ มาวิ่งลงล่างเลย รอบนี้ใครจะเป็นฆาตกร เฮ้ย เขายิงแล้ว ยิงฆาตกรหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่แน่ๆเลย ยิงมั่วนะเนี่ย คนเนี้ย อ้าว ชักดิ้นไปแล้ว เดี๋ยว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 เลย <laughs> เฮ้ย ตอนนี้ฆาตกรคือใครกันแน่ โอ้โหคนนี้เป็นฆาตกรวิ่งหนีแล้ว โอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว เขาฆ่าแล้วเขาฆ่าแล้ว วิ่งเข้าตามท่อวิ่งเข้าตามท่อ ฆ่าได้เปล่าเพื่อน เขาเข้ามาไหม ไปวิ่งเก็บเหรียญต่อดีกว่า ได้เหรียญมาบานเลย อันนี้ออกตรงไหนเนี่ยออกมาอ๋อตรงนี้ โอ้เจอฆาตกรพอดีวิ่งเข้ากลับเข้าไป หนีเลย ต้องหนีแล้วอยู่ไม่ได้ ตรงนี้ออกไปไหน ศพเกลื่อนไปหมด มองไปทางไหนก็มี ก็ยังไล่ฆ่าอยู่เลยเย่ชนะแล้ว แสดงว่าเพื่อนยิงฆาตกรทิ้งใช่ไหม ฮีโร่ของเรานั่นเองเป็นคนฆ่าฆาตกรไปแล้วเย่มารอแมปต่อไป เฮ้ยและนี่คุณ ซานต้าคุณมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย นี่ไม่ใช่คริสต์มาสนะ น่าจะเอาไปเปิดเพลงได้นะไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ย มีหลายสีเลยเนี่ย มารอบนี้ผมจะได้เป็นอะไรอีผมได้เป็นฆาตกร รอบนี้แหละข้าจะไล่ฆ่าพวกแกให้หมดเลยมานี่เราต้องทำเนียนๆไว้ก่อน เขาไม่รู้หรอก ถ้า สองคนเย็ดสองคิวแล้วปีนขึ้นข้างบนหลบหนีแต่ตรงนี้ไปก่อน โอ้อยู่ตรงนี้อยู่กันบานเลยไม่ได้สิ คิวไปแล้วเย่อีกหนึ่งคิวอุ้ยเขาเห็นหรือเปล่า เขาเห็นแน่เลยชิบมาฮะเราต้องหนีแล้ว ตรงนี้มีปืนด้วยเอาปืนไปฆ่ามันเลยได้ไหม มาไปหาคนกันอยู่ไหนเฮ้ย ตรงนี้ นี่ฆ่าไปเลย ว้าวโดนยิงแล้ว เขาฆ่าเราซะแล้วเอือมา รออีกรอบหนึ่ง รอบนี้ผมจะได้เป็นฆาตกรไหม มาดูสิรอบนี้ผมจะได้เป็น เป็นฆาตกรอีกแล้วนะเนี่ยนี่มาเกิดที่โรงรถเลยเดี๋ยวเอารถขับไปชนให้หมดเลยพวกนี้นี่รอบนี้เราจะต้องฆ่าคนเมื่อกี้ที่เขายิงเราให้ได้ก่อน รอบนี้เราจะไม่ยอม ดีนะไม่ฆ่าอยู่กันหลายคนมากมีเวลา3 นาทีในการฆ่าโหอยู่กันบานเลย จะฆ่าเขายังไงดีล่ะเนี่ยรอบนี้ไม่มีคนวิ่งตามเราต้องไปไหนดีไม่มีใครอยู่เดี่ยวๆเลยอ่ะผมจะฆ่ายังไงเนี่ยอยู่รวมกันหมดเลย จะไปฆ่ายังไงดี เฮ้ยคนนี้ก่อนได้ไหม ได้แล้วหนึ่งคน เฮ้ยเจ้าเห็นหรือเปล่า เจ้าเห็นหรือเปล่า เจ้าเห็นหรือเปล่าเจ้าเห็นหรือเปล่า นี่บังเห็นเหตุการณ์ไม่ได้หรอก เหตุการณ์ไม่ได้หรอกเอ้ยคนคนนึงก็เห็นแล้วเราต้องหลบเฮ้ยไปทางนี้ดีกว่า มา นี่ฟันไปเลยคนเมื่อกี้ที่เขาฆ่าเรายิงเรา อ้าวคนนี้เห็นเหตุการณ์หรือเปล่า เฮ้ยวิ่งตามไปจะคิวเขาแล้ว เฮ้ย เราต้องวิ่งตามไปเราต้องไปคิวเขาให้ได้เลย เฮ้ยเขาวิ่งกันไวมาก ตามไม่ทัน โอ้ ตาย คนนี้เป็น sheriff นี่เองเขาฆ่าเราอีกแล้วนะ มาดูกันรอบนี้ผมจะได้เป็นอะไร Innocent รอบนี้ได้เป็นคนธรรมดาฮะเมื่อกี้เป็นฆาตกร2รอบ รอบนี้เราจะมาวิ่งหนีฆาตกรกันบ้างนะครับชุดเพื่อนคนนี้เท่มากเลยเนี่ย เฮ้ยมีลิฟต์ด้วยกดได้ไหม ไม่ได้ โดดลงไปล่ะ โดดลงไปได้น่าจะอยู่ในลิฟต์สองคนนี้เขามาคุยอะไรกันอยู่เนี่ยโอ้อือหืออือหือ ใช่ฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนวิ่งเร็วเพื่อน โอ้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 ยายายาโอ้อือหือตายแล้ว ตายเลยต่อหน้าต่อตาเมื่อกี้ แพ้แล้ว โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบาย